สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็มีเลขเด็ดเลขดังมาสู่พี่น้อง FC ครับผมครับถือว่าเป็นการ เปิดตัวครับผม ครับสำหรับพี่น้อง FC ที่มักเลขล่างเด้อครับผมครับเลขติดล่างแม่สางค้อมครับผมครับถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเนาะถือว่าเด็ดครับผมหลังจากที่ได้บอกกับแม่ ก่อนที่จะมาอัดคลิปเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นสถิติหรือว่า แนวทาง งวดที่ผ่านๆมาครับผมครับถือว่าสุดยอดครับผมสำหรับสาย เลขล่างครับผมถ้าพี่น้องซี่มักเลขล่างไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับผมครับเอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับแม่สางค้อมครับก็มาเชียร์ก็ขอ ขอบพระคุณแม่เด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมครับเอาไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลข ล่างกับแม่สางค้อม งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ฮัลโหลจ้า
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีแม่สางค้อมครับผม
จ้าเอาจำได้อยู่ตัวนี้
ครับแม่อันนี้เอาอีกเครื่องหนึ่งโทษแม่
จ้าจ้า จ้า
ครับ เอา ก็ พอดีครับผม เลข ติดล่างเนาะแม่เนาะ
จ้าเลขติดล่างเป็นเลขวิ่งก็ได้จ้า
เลขติดล่าง อันล่องเว้า ที่ว่า ข้อมูลย้อนหลังให้เก่ามาเชียร์ฟังจาก
อ่า
3-4 งวดได้แม่ครับผม
จ้า จ้าจ้า เอาแต่งวดพี่ก็ได้งวด60379พี่ก็ได้ จ้าเรื่องจริงเนี่ยจ้าบ่ได้มาตัวเนี่ยจ้าบ่ให้ฟัง
603 ครับแม่
คือมันเข้าดีๆแล้วก็เลยอยากให้ อันแนวทางซื่อๆดอกจ้าให้ไปเป็นแนวทางถ้าเพิ่นมีข้อมูลล่างดีๆเด็ดๆก็จับใจซุ่มนี่คันนี้ซุ่มนี่บ่ถือ
ครับ
ล่างนี่
โอ้ขอบพระคุณได้ครับแม่
จ้าเพราะว่ามันเก่างวดแล้วนะจ้า
9 งวดแล้วเนาะแม่
จ้า
งวดนี้งวดที่10บ่ครับ
จ้างวดนี้งวดที่10
9 งวดตั้งแต่
อัน
90
เอาเลยนะจ้ะเนาะ
ครับแม่60379นี่บ่แม่ได้หยังแม่
จ้า อันเลขออก60379นี่มันสิมีเลขวิ่งอยู่3มี4มี9
349
จ้า มันก็ออก79ล่างแต่ว่าตัวประกบมันมี6มี7มี2เนี่ย
ครับแม่
ตัวประกบมันจ้ามี6มี7มี 2มันจ้ามันเข้า97เนาะ
เข้าอยู่แม่ ครับผม
ล่าง จ้า3นี่มันก็ติด30บนเนี่ยบัดนี้เห็นปะ
โอ้เป็น
เป็นเลขวิ่งบนอีกจ้า
ผลพลอยได้อีกบน
จ้าผลค่อยได้บนอีก
ครับ
งวดที่2มี7มี8มี3แล้ว
783
จ้าเลขประกบก็มี1มี2มี7
127
จ้ามันออก72ล่าง626เนาะ เออ78ล่าง
78 ล่าง
มันออก 78ล่างจ้ามันเป็น87 78เท่ากับเอาล่างแต่มันเป็นล่างอย่างเดียวจ้ะนะ
ครับผม
จ้าเอางวดที่สามมานี่ มี7มี8มี3ตัววิ่งมันจ้ะ
มี ครับผม
ตัวประกบก็มี1มี2มี7
มี1มี2มี7
จ้าผัดเข่าบนเนี่ยบัดนี้18มีงวดเดียวนี่ละเข่าบน18 81 41 481อะนะ
โอ้481ครับผม
8190จ้าจ้า
โอ้งวดนี้ขึ้นบน
อันนี้ จ้าขึ้นบนงวดเดียว วันนี้งวดต่อมาก็มี1มี2มี7
127ครับ
จ้า ตัวประกบมี9มี0มี5
905
จ้าวันนี้มันออก7997ล่างเนาะ
ครับแม่
จ้า58 598 79ล่างเนี่ยเขา 7997วันนี้งวดต่อมาก็มี6มี7มี2
ครับ มี6มี7มี2
จ้าเขาติด7ล่างเลยเด้แต่ตัวประกบมันบ่เข้า มี8มี9มี4ตัวประกบมัน
ครับแม่
จ้าบ่เข้าเขาได้เก็บตัวเด่นล่าง
เลขออกยังนะแม่
แต่6 6ก็มาผล116เด้นี่
อ๋อ 116
116บนติด6อีกจ้า วิ่ง6บนอีก
อันนี้ติดซื่อๆเนาะบ่ประกบว่าเขา
จ้า ติดซื่อๆจ้าจ้าบ่เข้า บัดนี้ต่อมาก็มี6มี5มี1
651
ตัวประกบก็มี9มี0มี5
9มี0มี5
ออก690 60ล่าง60ล่างติด
โอ้นี่เขาครับผม
ถึก จ้าเขา ต่อมาก็มา2มา3มา8
238
จ้า ตัวประกบมี6มี7มี2มันมีแต่2ซื้อ4บ่เข้าจ้า
มี6 อ๋อออก 42
แต่ว่าวิ่งอันวิ่งบนนี่มีมันหา93เนาะมันติด3คือกันอยู่เด้
ครับแม่
ติด3บนคือกันจ้ะแต่ว่าติด2ล่างออก42ล่าง
ครับ ครับ
อันนี้ต่อมากับ238
ตัวเก้า238
จ้ามันนี่016ตัวประกบ
016
จ้ามันนี้มันออก
3
504 31ล่างเข่า31
ครับแม่
จ้าบัดนี้ต่อมากับ950
950
ตัวประกบกับ450
450
จ้าอันตัวประกบบ่เข่าค่ะ เขาแต่เลขวิ่งเก้าตัวเดียว จ้าวิ่งเก้าล่างตัวเดียว บัดนี้ก็
50389เอางวดนี้แม่บัน
จ้า จ้างวดนี้มี4มี5มี0จ้ะ
มี4มี5มี0ครับผม
จ้าตัวประกบนี่มี6มี7มี2ค่ะ
ประกบ6 7 2ครับผม
จ้านี่แหละ สลับเอาอยู่ในหันละแต่ว่าอันกระบอกหูเนาะเฮ็ดอันลักจิบลักน้อยบ่เป็นแต่ว่าได้แต่เลขวิ่งมาสิแหละ แต่ว่ามันเป็นตาราง
450 นี่ต้องมีนะแม่เนาะต้องติดอยู่แล้ว
จ้าคิดว่ามักหานะคะหนูมักหานะ
ครับ แม่มักหา
จ้ามักหา
56 57 52
หาสองค่ะ
ครับพี่น้อง FC
มักห้า
มักนำแม่บ่ครับผมบ่มักกะ4กับ0อีกเด้อครับผมอีก2ตัว
จ้าหั่นล่ะอันนี้ตามความชอบซื่อดอกเนาะก็เป็นแนวทาง
ครับ บางเทื่อก็ไปบนเด้อครับพี่น้องมีบนนำแต่ว่าล่างตกติดอยู่แล้ว ครับ
นางติดทุกงวด
ครับติดทุกงวดบางเทื่อก็ประกบคู่เข้า
ว่ามันเข้าดี ก็เลยอยากให้แนวทางซื่อดอกให้เพิ่นเอาไปประกบใส่เลขเด่นๆของเพิ่นที่เพิ่นมีไว้จังซี่นะ
ครับ ส่วนมากแม่จะมีเลข
จ้า
สูตรเดียวเนี่ยบ่แม่หรือว่ามีทั้งบนหรือว่ามีเลขอื่นๆอีกบ่ครับผมที่ว่าพิเศษ
อันนี้เลขวิ่งอีกชุดหนึ่งอยู่เด้ เลขวิ่งชุดหนึ่งนี่มันจากงวดละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เข้า9งวดอันนี้9งวดคือกันแต่ว่าบ่ฮู้หลักสิบหลักหน่วยแต่ว่ามันเป็นบนเป็นล่างนำอันนี้มันแต่ว่ามันเข้าสองตัวนี้มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเป็นเลขวิ่งเด้สองตัวมาตัวหนึ่งสินะ
แม่เคยเอามาสัมพันธ์กันกับเลขชุดนี้บ่แม่
บ่ค่ะมันบ่ค่อยเข้ากันค่ะ
โอ้มันบ่มาครบคู่กัน
ค่ะแต่ว่าเด่นนี่เข้าดี
งวดนี้ตัวใดแม่วิ่งบนล่าง
วันนี้มี3กับ5ค่ะ สองตัว
โอ้ได้2ตัว3กับ5
จ้า3กับ5นี่ใส่
ส่วนหาแม่เนาะ
จ้าส้น5งวดก่อนมี9กับ0มันตัดเข้า03ล่าง บนเนาะ
ครับผม9กับ 0
03 บน9กับ0งวดก่อนขึ้นคนเนี่ย 1กับ3 ผันมากกอดข้อกันมา
เข้าบนล่าง
งวด31กอดข้อกันมา3กับ1
กอดข้อกันกับมีครับผมระวัง
จ้า งวด503นี่มา9กับ0งวดนี้มา3กับ5ค่ะ สองตัวนี้ขั้นนี้สองตัวนี้คือ ก็ถือต้องซื้อหยังก็ต้องซื้อติด5กับ3แต่มา ตัวที่เลขวิ่ง3ตัวล่างนี่มันปันที่หาเนาะ
ครับผม
450มันตัดส้นกันที่หา พอสิมาหาได้นี่
บนเนี่ยเด้อครับผมหาทำงานบนหลายอาจจะลงล่างก็ได้ครับผม
จ้า จ้าหันแล้ว
ครับ
แต่ว่าคิดว่าขั้นมาติดสูตรล่างนี่ต้องมาล่างนี่หานี่
ครับ ไม่ว่าจะอยู่บนอีก
เพราะว่ามันติดสูตรล่าง
<laughs> ก็สิอยู่บนหลายงวดแต่พี่น้องครับ
จังว่าจ้ะ
เอาลองเบิ่งเด้อครับผมนี่
จ้า จ้า
จะได้เห็นไปพร้อมๆกันครับพี่น้องเนาะ9งวดแล้วครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขติดล่างหรือว่าเลขวิ่งบนล่างเบิ่งไปนำกันกับแม่สางค้อมครับผม
จ้า จ้ามาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยได้เลยสูตรล่างนี่
ครับ ครับแม่
มาได้10หน่วยจ้ะ
เป็นเลข10หน่วยเด้อครับผม
จ้ะ
ครับ เอา
แต่มันดีแต่ว่ามันเป็นล่างอย่างเดียวมันบ่เป็นบนเนาะ
ลองเบิ่ง ครับ เก้ามาเชียร์กับสีรบกวนแม่ซ้ำนี่เด้อครับแม่
ค่ะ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 สวัสดีจ้า
ขอบพระคุณแม่สางค้อมครับผมสวัสดีครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้รับชมรับฟังไปนำกันครับพี่น้องเนาะเรื่องสถิติของแม่ครับถือว่า น่าสนใจเด้อครับผมครับ เพิ่นไล่มา9งวดครับผมงวดนี้งวดที่10ครับ งวดนี้ได้10หน่วยล่างครับว่าเลขติดล่างเนี่ยครับผม450นะครับพี่น้อง450แม่มักหาครับผมกับชุดประกบมี672 672 ถ้า5ประกบก็จะเป็น56 57 52ครับผมครับ หรือว่าพี่น้องมัก4ครับผมหรือว่ามัก0ก็ประกบ ไปนำกันเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น46 47 42 06 07 02ครับ แล้วก็มีเลขพิเศษครับพี่น้องเนาะแม่แถมให้วิ่งบนล่างอันนี้ก็เขามาเก้างวดให้กันครับ งวดนี้ได้3กับ5เด้อครับพี่น้อง3กับ5ชน5ครับผมครับถ้าพี่น้องมักล่างหาก็เอาเด้อครับผมแม้ว่าจะเป็นเลขที่บ่น่าลงทุนที่เก่ามาเชียร์ลงไปครับพี่น้องเนาะที่น้ำเชียร์ลงไป ดับ5ล่างแต่ว่า สูตรมันก็สิมีเขามีหลุดได้เด้อครับผมมักก็เอาครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น57 52หรือว่า56ครับผม ครับท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง16กรกฎาคม67สวัสดีครับ